วันนี้ก็มาทำเกี่ยวกับเกม แอบเล่นไปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวฉันลงมาอยู่ตรงนี้
อยู่ในการสร้างเมือง
เมื่อเกี่ยวกับเกมสร้างเมืองจะมีตึกอยู่ตรงนี้กด ใช่ เข้าไป ทางคือใหญ่มาก โค้งมาเนี่ยด้วย แล้วสร้างอีกเรื่องเดียวกันมาที่เดิม แต่ต้อง เดี๋ยวแอบ ดูก่อน ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องนี้บ้าง นี่บ้างก็เดี๋ยว บ้างมานี่ บ้างมาอยู่ใกล้ๆไหม เช้าแล้วไม่ไกลเลย บ้างสองแห่ง
สงสัยไม่มีคนเต้นไม่ต้องมาดูหรอก ไม่ต้องสงสัย
โอ้ช่วงหิมะตก เอียงบ้าง ถูกทำไม เปลี่ยนมาเป็นต้นไม้ในเมืองสีทองแล้วฮะ แต่ต้องมีโรงเรียนก่อน โรงเรียนมีเปล่า โรงเรียนกองถึงกับปักธง โอ้ทำอะไรได้หลายอย่าง เกมนี้มีของเยอะมาก ถนนไม่ถูก แต่ว่า ตึกสูง โอ้ สูงมาก อ๋อตึกสูงมาก ตึกที่สูงมากที่สุดในโลก ติดไม่ได้ ติดได้แล้ว อีกอยู่ใกล้ๆกัน มีตึกอะไรใหญ่ๆ เอาไว้ไปปักเลยโอ้ กกล่อง กกกำลังได้เงินคืนเปล่าเขาถามมา ให้เงินคืน เกี่ยวกับครูด้วยให้เงินคืน โอ้ คือใหญ่มากเลยเมือง อยากได้ของที่มัน ลองปักต้นไม้บ้างต้นไม้ต้นไม้ อันนี้คือกกยอกเยอะมากมาก แล้วคิดว่าการทำเป็นวงจอกกตรงนี้ เปลี่ยนด่างเลย ก็เดี๋ยว โอ้ ตึกสวยมาก ถ้าวูนี่ตึก ปัก มาติดตั้งนานแล้ว ไม่ปัก ปึ๊บ วงเจาะกก
ได้ไหม
เอ้ยเอา
ได้ไหม ได้ไหม
ลองประเทศลองเอาธงดูสิ ธงมาปัก ธงมาปักปึ๊บ เอามาปักตรงนี้ มันแล้วก็กระติกอันนี้ต้นไม้ราคาแพงไป ใช้ต้นไม้อันนี้ก่อนต้นไม้ดัง แย่ อันนี้ไม่แพงมากต้องมีการ ต้นไม้ เมืองนี้ไม่มีต้นไม้ไม่ได้ เป็นต้นไม้เหรอ ที่แพงเลยต้นไม้ เสียเปล่าทำเสียเปล่าก็ทำ ตัวฝังเข้าไปในตึก ไม่ถึงตัวเธอเอง ต้นไม้เป็น ก็ได้ต้นไม้ ต้นไม้ปิว จิก ตรงนี้ไม่จิกก็กังมัง นี่ โอเค เราทำเป็นโค้ง เมื่อกี้คือติด ได้ โอเค ทำเป็นแม่เก่งๆได้เลยเนี่ย เตียงกากระโดด มาอยู่นี่ทำไม มาเป็นตึกขนาดใหญ่ เป็นกระตึก เลย อยู่ใกล้ๆ ตึกกับเว้นความเยอะกว่าอันนี้ เว้นความเยอะกว่าตึกขนาดเล็ก วาง ตึก ก็กว้างกว่านี้ เปลี่ยนเป็นตึก ตึกต้องเยอะ อะไรบัง อ๋อ ก็บะก่อน ต้นไม้บัง แล้วตอนนี้วางได้หรือยัง ไปก่อน เปลี่ยนเป็นต้นไม้อันนี้ อยากรู้ถ้าเตียงกา เตียงกา ดึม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  วิวิวิตกวิ วิตกแล้วก็ครึ่ง อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย ดึงออกมาได้อะ วัด โอเคก็ดึงออกมาได้ บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย